สวัสดีครับ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forex Indicator System Thailand นะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อจากวิดีโอชุดที่แล้วนะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำหรือเทคนิคการวิเคราะห์นะครับ Forex Pattern Pro V หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง part สามแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ หรือวิเคราะห์นะครับ Pattern ในรูปแบบของ Triple Bottom นะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบของอาราคาที่ทำ swing low นะครับ สามจุดด้วยกันนะครับ คือมีการทำ swing low นะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามนะครับ จากเทรนที่เป็นเกิดเป็น trend support นะครับ support นะครับ กรณีที่ราคานะครับ rebound ขึ้นไปนะครับเป็นจุดที่จะเป็นจุดที่เรานะครับเข้าออเดอร์นะครับ buy นะครับ เมื่อราคา breakout นะครับนะครับ หรือราคายืนเหนือเส้นแนวต้านหรือ resistance line นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเข้า order buy นะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับการใช้เทคนิคนะครับ การเข้าออเดอร์และการวิเคราะห์นะครับในรูปแบบของ Triple Bottom นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับจากกราฟที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าลักษณะกราฟตัวนี้นะครับ เป็นเทรนลงนะฮะซึ่งตอนนี้กราฟได้เกิดรูปแบบของ trend channel นะครับ ที่ผมตีกรอบไว้นะครับ เป็น trend channel นะฮะซึ่งตรงนี้ราคานะครับได้เกิดเป็นการ swing swing low นะครับหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดสองจุดสามจุดด้วยกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งให้เราตีนะครับเส้น support มาหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้นะฮะตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นนี้แสดงว่าราคาเนี่ยนะครับกำลังจะกลับตัวจาก downtrend นะฮะเป็น uptrend นะครับ ซึ่งลักษณะแบบจะเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ pattern ที่ เป็นลักษณะของ triple นะครับ triple bottom นะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับจุดที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับ นะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์นะครับ โดยการ วัดนะครับหรือว่าหา เทรนนะฮะเทรนที่เป็นแนว แนวต้านนะครับ จากแท่งเทียนตามรูปตามตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ จากแนว จากแนวอ่า resistance อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อราคา <coughs> เบรกนะครับ ราคา breakout จะจะเป็นเส้นล่างก็ดีเส้นบนก็ดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณให้เรานะฮะ เข้านะครับเมื่อราคา breakout ปุ๊บให้ หรือราคายืนเหนือ เส้นอ่า trend line นะครับตรงนี้ให้เราเข้าออเดอร์นะครับเข้า buy หรือนะครับจะเข้าโดยกรณีที่ราคาเนี่ย เบรกนะครับเบรก แท่งเทียนนะครับก่อนหน้าหรือแท่งเทียนที่ทำทำ high ก็ได้นะครับแบบตัวอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดที่เราทำการเข้าออเดอร์หรือเป็น จุดเปิดนะครับจุดเปิดออเดอร์ของเรานะครับ ง่ายๆก็คือเข้า buy นะครับเข้า buy เมื่อราคาเนี่ย นะครับ breakout ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งนะครับจุด <coughs> ราคานะครับหรือจุดเข้า buy นะครับผมกำหนดที่ ที พี ที่สามร้อยนะครับ stop loss ไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถกำหนดหรือ เลื่อนนะครับจุด จุด stop loss ได้นะฮะ อันนี้ผมตั้งคร่าวๆนะครับ ส่วน <coughs> การดูแนวโน้มนะครับนี่เรามาดูกันนะครับ การหานะครับ จากการหา เส้น นะครับ เส้นหรือแนวรับแนวต้านของราคานะครับโดยการให้หาจุด high นะฮะหาจาก high มาแล้วก็ low นะครับคือ high สูงสุดของ ไส้เทียนนะครับไส้เทียนที่ทำ high ของ trend channel ที่ผมตีไว้นะครับ ส่วน low ก็คือ low ของ low ของ trend channel ที่ผมตีไว้นะครับแบบนี้นะฮะ ให้เราเอา เครื่องมือนะครับ rectangle นะครับ มาวัดจาก high high กับ low นะฮะ แล้วมา แล้วมานำมานะครับ มาไว้ตรงที่จุดเปิดที่เราเปิดออเดอร์นะครับ ตรงนี้ที่ผม ตีเส้นไว้นะครับ นะครับ เส้นสีเขียวนะฮะ แล้วก็กำหนดนะครับ กำหนดจุด <coughs> กึ่งกลางนะฮะ กึ่งกลางคือระดับ ระดับ อ่า เป็น กึ่งกลางระดับเป็นระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมได้กำหนดไว้ที่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่เราเข้าบายตรงจุดนี้นะครับ เราก็กำหนด <coughs> จุด ขอโทษทีครับ จากเทรนที่เราเห็นตอนนี้นะฮะ จะเป็น อ่า ราคาเนี่ย ได้ อ่า rebound ขึ้นไปเป็น uptrend แบบนี้นะฮะ ส่วน ที พี เนี่ยนะครับ ผมได้กำหนดไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะครับ นี่ผม อ่า คือ อ่า ทำการวิเคราะห์ให้ดูนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้กำหนดที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ โอเค ตอนนี้นะฮะ target ที่หนึ่งนะครับ จะตั้งไว้ที่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ target ที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน target ที่สาม อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ อ่า จุดปลายสุดของ อ่า rectangle นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ <coughs> เราก็มาดูลักษณะของราคานะครับ ซึ่งราคาเนี่ยได้ทำการ rebound ขึ้นไป ถ้ากรณีที่ว่าเราจะเปิดออเดอร์เบิ้ลนะครับ ก็เบิ้ลได้นะฮะ โดยการเมื่อแท่งเทียนย่อแล้วเราก็เปิดออเดอร์เบิ้ลขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะฮะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ให้เราตีนะครับ อ่า เทนเส้นนะฮะ trend channel ที่เราตีมาเส้นแรกนะครับ ให้เราทำการ Copy อีกหนึ่งเส้นนะครับ นะครับ ให้ตีเป็นคู่ขนานแบบนี้นะฮะ คือไป Copy อีกเส้นหนึ่งให้ไป ไปวัดนะครับ จุด High นะครับ จุด High อีกเส้นหนึ่งแบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็นกรอบของราคาที่ราคาจะ อ่า rebound ขึ้นไปนะครับ เป็นกรอบแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าเนี่ยราคาราคาเนี่ย อ่า วิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น trend trend ของ trend channel นะฮะ แบบนี้นะครับ ถ้าราคามีการหลุดกรอบหรือการ break อ่า break ของ อ่า การ break ของ trend channel นะครับ เส้นล่างนะฮะ ตรงนี้ก็แสดงว่าจบรอบของราคาที่เป็น uptrend นะครับ ตอนนี้เราก็มารอดูนะครับว่าราคาเนี่ย นะครับจะขึ้นไปถึง อ่า target ที่สองหรือเปล่านะครับ หรือว่า จะทะลุไป target ที่สามนะครับ ต่อไปก็คือการกำหนดจุดนะครับ stop loss นะครับ หรือ trailing stop นะครับ ตอนนี้ก็มารอดูกันว่าราคาเนี่ย จะ rebound ขึ้นไปถึงจุดไหนนะครับ ตอนนี้ stop loss ผมนะครับ อยู่ต่ำกว่าแท่ง แท่งที่ทำ new new low นะครับ จะเห็นตรงนี้นะฮะ new low นะฮะ <coughs> โอเค เส้นที่ผมตีตรงนี้นะครับ ตรงจุด high ตรงนี้นะฮะ ผมได้เลื่อน trailing stop ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นจุด trailing stop นะครับ ซึ่งจะอยู่ในระดับของ อ่าแท่งเทียนที่ทำ high ตรงนี้นะฮะ ระดับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากรณีที่นะครับราคาได้ rebound ขึ้น ต่อเนื่องนะครับ ให้เรากำหนด trailing stop นะครับ หรือว่าเลื่อนตามเลื่อน trailing trailing stop นะครับ ตามไปนะครับ อาจจะเป็นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หรือถ้าราคา rebound ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็กำหนด เลื่อน stop loss ตามไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ เพื่อตรงนี้เพื่อ การเลื่อน trailing stop นะครับ เพื่อกันความเสี่ยงหรือปกป้องทุนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการตีกลับนะครับ หรือว่ากลับตัวลงมาเนี่ย เราก็สามารถเราก็ยังมีนะครับ ก็มีกำไรอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อเกิด pattern ใหม่ หรือว่าเป็นอ่า pattern รูปแบบต่างๆก็ดีนะครับ ในอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถทำจุดเข้าออเดอร์ตรงนั้นอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ตอนนี้เราก็มารอดูกันว่าราคาเนี่ย จะ ขึ้น ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ จะทะลุ target ที่สามหรือเปล่านะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ถ้าไม่ถึงนะครับ เราก็มี trailing stop นะครับ ที่ปกป้องทุนเราไว้นะครับ ซึ่งก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาได้ทะลุถ้าเกิดเราตั้งที่ target ที่สองแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นจุด ที พี ไปแล้วนะครับ ผ่าน ที พี ไปแล้วนะครับ นี้ผมกำหนดที่ target ที่สามอาจจะไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ผมจะเลื่อน อ่า นะครับ trailing stop มาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอาจจะ ทิ้งตัวลงมาแล้วกลับตัวลงมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ หรือว่าจะเลื่อนไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ บางท่านก็อาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันแต่ว่า ราคาอาจจะลงมาเร็วนะครับ ตอนนี้ราคาได้กลับตัวลงมาแล้วครับ คือได้ตัด trailing stop ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ ถ้าในกรณีนี้ถ้าราคาเกิด pattern ใหม่นะครับ pattern ใหม่เนี่ยเราก็สามารถตีกรอบราคาแล้วหาจุดเข้าใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับก็จบนะฮะการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคนะครับ การดู pattern และการเข้าออเดอร์นะครับ การหาจุด take profit ต่างๆนะครับ โปรดติดตามในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ หรือติดตามเพจจากกลุ่ม Forex Indicator System Thailand ได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ